อ่ะโอเคครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะครับ ปัญหาประจำหน่วยที่หนึ่งนะครับนะนะปัญหานะครับของอ่าการเคลื่อนที่การเคลื่อนที่นะปัญหาการเคลื่อนที่นะครับ ประจำหน่วยที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับโอเคครับทุกคนครับปัญหาการเคลื่อนที่ประจำหน่วยที่หนึ่งนะครับ เอาละครั้งที่แล้วที่สอบไปนะครับ ลองไปดูซิว่าผลเป็นยังไงนะครับมีเขาบอกข้อนี้เขาบอกทาตรีใช่ไหมเดินออกเดินไปใช่ไหมครับ ด้วยอะไรนะ ด้วยความเร็ว ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับแล้วทาตรีก็เหนื่อยจากการออกกำลังกายนะครับนะแล้วก็เขาก็เหมือนกับจะใช้การเดินเป็นไอระยะทางเท่าไหร่ใช่ไหมครับ โอเคครับ ข้อนี้ก็ถามว่ายากไหมนะครับนะอ่ะเขาบอกว่าเรามีคนคนหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งกำลังอะไรครับกำลังเดินใช่ไหมครับ เดินไปด้วยความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ เขาเดินนะฮะไปเรื่อยๆ เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ สิบห้า ใช่ไหมครับ สิบห้า นาที นี่คือเวลาของเรานะครับ เวลาตอนแรก t เท่ากับศูนย์ใช่ไหมเวลาตอนหลังคือเวลา t เท่าไหร่ครับ สิบห้า นาทีคำถามคือผมอยากจะรู้ว่าทาตีเดินออกกำลังกายเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับนะคำถามก็คือถามว่าระยะทางตรงนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับระยะทางมีค่าเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้มีคนตอบถูก สิบสอง คนตอบผิด สามสิบ คนนะครับนะโอ้แอบเศร้านิดนึงนะครับนะทำไมผิดเยอะจังเลยนะครับนะอ่ะที่ถูกต้องก็คือใช้นะฮะสมการว่า v เท่ากับ s ส่วน t ครับ v ก็คืออะไรครับ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ s ก็คืออะไรครับ s ก็คือระยะทางใช่ไหม s ก็คือระยะทางใช่ไหมฮะส่วนเวลานี่คือเท่าไหร่ครับ สิบห้า นาทีใช่ไหมสิบห้า นาที หน่วยมันได้ไหมเนี่ย ดูเหมือนหน่วยมันไม่ค่อยโอเคเลยเนาะใช่ไหมเหมือนหน่วยมันไม่ใช่เลยนะครับนะอ่ะงั้นวิธีการจัดการข้อนี้นะครับก็คือว่า ห้า กิโลเมตรก็ ห้า กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอะไร แต่ว่า หนึ่ง ชั่วโมงมันคือ หกสิบ นาทีไหมเราเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ S ตรงนี้คือ สิบห้า นาทีทีนี้สิ่งที่ครูไผ่ทำคือยังไง เราก็จะยกตัวนี้นะครับขึ้นไปปั๊มกันตรงนี้นะครับ ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันก็ได้ว่า ห้า ใช่ไหมอะไรเราเอาผลตรงนี้ขึ้นมานะ ห้า กิโลเมตรนะครับ คูณกับเท่าไหร่ครับ สิบห้า นาที หารด้วยเท่าไหร่ครับ หกสิบ นาที เห็นไหม อันนี้ก็คือตัว S นะครับ อะไรตัดได้บ้างนะครับ อะไรตัดได้บ้างนะครับ สิ่งที่ตัดได้เห็นชัดเจนครับ มีอะไรบ้างครับ ก็คือนาทีตัดได้นะครับ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า เท่าไหร่ครับ สี่ครับ ใช่ไหม ตอนนี้ข้างบนเหลือหนึ่งนะครับ ข้างล่างมีเลขสี่นะครับ สี่ก็จะไปเจอกับห้าตรงนี้นะครับนะ ก็จะเป็นยังไงฮะ สี่ตั้ง เอ้ยขอโทษนะ ห้าตั้งหารด้วยสี่ก็คือ หนึ่งจุดเท่าไหร่ครับ สองห้า กิโลเมตรนะครับ ข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตรนะครับนะ ก็มีคนถูกประมาณ สิบสอง คนเท่านั้นเองนะครับนะ น้อยมากนะครับ อ๋อ หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตรไม่มีในช้อยใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าอะไรครับ หนึ่งจุดสองห้า กิโลเมตรไม่มีในช้อย ต้องตอบว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ใครที่คิดข้อนี้แล้วถูกก็ดีใจด้วยนะครับ ตอนนี้มีรายชื่ออยู่ในมือแล้วนะครับนะ คนที่ถูกนะ โอเคนะ ข้อนี้นะครับ ง่ายๆนะครับนะ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่า ขอไปที่ข้อคำนวณอีกข้อหนึ่งนะครับนะ ข้อคำนวณอีกข้อหนึ่ง ข้อคำนวณข้อนี้บอกว่าถ้าเกิดมีการเดินแบบนี้นะครับนะ เดิน เดินนะฮะ ตึ๊ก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  ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ แบ่งออกเป็นสองช่วงชัดเจนนะฮะ แบ่งออกเป็นสองช่วงชัดเจนนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ คืออะไร ก็คือว่า ในการเดินนะครับ ตอนแรกเดินด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับ ความเร็ว หนึ่ง ใช่ไหมจะได้ไหม ความเร็ว หนึ่ง เมตรต่อวินาทีนะครับ ใช้เวลาในการเดินเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย วินาทีนะครับ ใช้เวลานะครับ หนึ่งร้อย วินาที อ่ะ คือช่วงนี้นะ เดิน หนึ่ง เมตรต่อวินาทีนะครับ แต่ใช้เวลาในการเดินเนี่ย หนึ่งร้อย วินาที อันนี้ อันนี้จำได้ใช่ไหม โจทย์ข้อนี้เนาะที่เราทำเนาะ โอเค นี่คือช่วงแรกนะครับ แสดงว่าไงครับ เดินช้าแล้วก็นานด้วย ใช่ไหมฮะ เดินช้าแล้วก็นานด้วย สักพักหนึ่ง มันก็มีการเปลี่ยนไหมฮะ เนาะ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็นความเร็วครับ หนึ่งร้อย เมตรต่อวินาที ในเวลาเท่าไหร่ครับ วินาทีเดียว ประมาณนี้ นะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็คือช่วงที่สองนะครับ คำถามนะฮะ น่าสนใจมาก คือมีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ คำถามถามว่า จงหา อัตราเร็วเฉลี่ยให้หน่อยว่า จงหาความเร็วเฉลี่ยให้หน่อยว่า ความเร็วเฉลี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ ก็คือจงหาความเร็ว เฉลี่ยครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนะ V average นะครับ V average เนาะ มันคืออะไรครับ S all ส่วนด้วย T all นะหรือว่าเขียนเป็นภาษาไทยก็คืออะไรครับผม ระยะทางทั้งหมดใช่ไหม ระยะทางทั้งหมดเนาะ หารด้วยอะไรครับเวลาทั้งหมดใช่ไหมเวลาทั้งหมด ที่เราใช้ในการเคลื่อนที่เนาะจบแค่นั้นนะครับ โอเคซึ่งถ้าเรามามองดูนะครับนะความเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยนะครับนะ เราก็จะพบว่าเฮ้ยจากตรงนี้เนี่ยนะ เราจะพบว่าเวลาทั้งหมดเนี่ยหาได้ง่ายๆเลยเห็นไหมฮะเพราะเขาบอกว่าใน part สีเหลืองเนี่ยนะครับใช้ใช้เวลาเป็นร้อยวิ ใน part สีส้มใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับหนึ่งวิ เวลาทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยบวกหนึ่งถูกต้องไหมครับประมาณนี้ ส่วนระยะทางคืออะไรนะครับอ่าเรามาลองดู เห็นคำตรงนี้ไหมหนึ่งเมตรต่อวินาที เอาใหม่หนึ่งเมตรต่อวินาทีคำถามก็คือว่าแล้วถ้าหนึ่งเมตรต่อวินาทีร้อยวินาทีได้กี่เมตรครับ
หนึ่งร้อยเมตร
ใช่เก่งมากครับระยะทางก็ต้องได้หนึ่งร้อยเมตร อ่ะอันนี้คือระยะทางสีเหลืองนะ ต่อมาครับตรงนี้ความเร็วร้อยเมตรต่อวินาทีฟังใหม่ร้อยเมตรต่อวินาทีแล้วถ้าหนึ่งวินาทีตรงนี้ระยะทางเท่าไหร่ครับ
เท่ากันครับหนึ่งร้อยเมตรหรือเปล่า
ก็เท่ากันก็คือหนึ่งร้อยเมตรเท่ากัน จริงไหมครับก็คือได้เท่ากันเนาะมันทำให้ครูไผ่ได้ว่าอ๋อโอเคข้างบนเนี่ยช่วงแรกได้ร้อยหนึ่ง และนี่ก็ได้เท่าไหร่ครับร้อยหนึ่ง งั้นสรุปแล้วความเร็วเฉลี่ยก็เลยมีค่าเท่าไหร่ครับผมสองร้อยส่วนด้วยหนึ่งร้อยหนึ่งหน่วยเป็นอะไรครับเมตรต่อวินาทีอะไรประมาณนี้ครับ ไม่งงเนาะ คิดว่าพอได้เนาะง่ายๆนะครับนะ นี่ก็คือข้อคำนวณอีกหนึ่งข้อนะครับที่ที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับความเร็วเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ โอเค นะฮะข้อตะกี้นี้เนี่ยนะถูกกันแค่สิบห้าคนเท่านั้นเองนะครับนะ ถือว่าถูกน้อยมากๆเลยนะครับนะอ่ะโอเคครับมีข้อต่อไปครับเขาบอกว่านะครับเริ่มเดินทางจากหยุดนิ่งด้วยความเร่งคงที่สองเมตรต่อวินาทีกำลังสอง จงหาว่านานห้าวินาทีวัตถุมีความเร็วเท่าใดนะครับอ่านะครับนะอ่าเดี๋ยวจดนิดนึงแต่ว่าว่าเป็นรูปแล้วกันนะครับนะ เห็นนะเราถ้าเราวาดเป็นรูปมันก็จะดีนะครับนะ มองเห็นอะไรง่ายดีนะครับนะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าเริ่มเดินทางจากจากหยุดนิ่ง นะ เริ่มเดินทางจากหยุดนิ่งอ่าสมมติเป็นรถแล้วกันนะเริ่มเดินจากหยุดนิ่งนะครับ U เป็นศูนย์นะครับนะ นะฮะ ด้วยอะไรครับความเร่งคงที่นะครับนะ รถคันนี้วัดความเร่ง A มาได้นะครับ A เนี่ยมีค่าเท่ากับสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ โอเคนะในการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเนี่ยนะครับนะ พวกเราคงจะได้ดูวิดีโอไปแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีวิธีการคำนวณอยู่นะครับอ่ะ วันนี้มาฟังสดๆกันเลยว่าการคำนวณนั้นทำยังไงนะครับหลักการการคำนวณนั้นคือเราจะมีสูตรมาให้นะครับประมาณ สี่ถึงห้า สูตรแล้วแต่นะครับนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นสี่สูตรนี้บ่อยครั้งเนี่ยก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ V เท่ากับ U บวก เอ ที นี่สูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่สองนะครับก็คือ S เท่ากับ U บวก V ส่วนสองนะฮะคูณ T นะครับต่อมาครับสูตรที่สามคือ S ครับเท่ากับ ยู ที ครับผมบวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสองครับต่อมาสูตรที่สี่ครับ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวกกับ สอง เอ เอส นะครับนี่คือสี่สูตรที่เราใช้บ่อยๆนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สามและสี่ครับทุกคนครับ พอเป็นแบบนี้ผมก็จะตั้ง การวิเคราะห์ของผมนะด้วย U S T A V ครับทุกคนครับ U S T A V ครับอ่ะใครที่ดูวิดีโอจริงจำสโลแกนผมได้ไหมผมจะมีสโลแกนอยู่อ่าใครที่ได้เข้าไปดูจริงๆเนี่ยนะครับนะไม่ใช่แบบเข้าไปแบบเปิดแล้วไปซักผ้าแล้วก็กลับมาเซ็นชื่อเลยครับมีใครจำได้บ้างสโลแกนคืออะไร
รู้สามหาหนึ่งไม่รู้หนึ่งค่ะ
โอ้โหเดี๋ยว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 นี่คือเสียงใคร เกศลาใช่ไหมฮะโอเคครับขอขอขอให้เครื่องหมายเกศลาไว้ก่อนนะครับนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเขียนไว้ละเขียนเขียนไว้ในโน้ตแล้วนะฮะเก่งมากเกศลาครูน้ำตาจะไหลนะครับ เกศลาเดี๋ยวต้องให้คะแนนพิเศษครับนะฮะอ่ะมาฮะรู้สามแน่หาหนึ่งครับ แล้วก็ไม่รู้หนึ่ง หาหนึ่งนะ ไม่รู้ หนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้โจทย์ของเราคือเราเริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งใช่ไหม เริ่มเคลื่อนที่ จากหยุดนิ่ง โจทย์วันนั้นนะนะเราจะสังเกตว่ารู้อย่างแรกเลยคือรู้อะไรครับรู้ U แล้วเริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งเออลืมบอกสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปดูวิดีโอนะอาจจะงงว่า U คืออะไรนะ U คือความเร็วต้นโอเคไหม ความเร็วต้นนะครับ S คือระยะทาง นะระยะทาง T คือเวลา A คือความ เร่งนะ A คือความเร่งนะ V คือความเร็วนะ V คือความเร็ว ปลายนะครับประมาณนี้ เมตรต่อวินาทีนะครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ วินาที เมตรนะครับแล้วก็เมตรต่อวินาทีอะไรประมาณนี้ นะครับนี่ก็คือครบเลยนะครับลักษณะนี้เนาะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเรามามองดูจากตรงนี้นะครับ เริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะด้วยความเร่งคงตัวนะ ด้วยความเร่งคงตัวนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสองประมาณนี้นะครับ นาน ห้า นาทีนะฮะ นาน ห้า วินาทีโทษที โอเค คำถามของเขาก็คือเขาถามว่าจงหาอะไรครับว่าวัตถุมีความเร็วเท่าไหร่นะครับ ความเร็วมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็เป๊ะเลยครับ รู้สามครับ รู้อะไรบ้าง รู้ความเร็วต้นครับ เท่าไหร่ครับ ศูนย์ รู้อะไรครับ ความเร่ง ความเร่งสองครับ นานห้าวินาทีรู้อะไรครับ รู้ทีครับ ห้าวินาที หาความเร็วปลายหาตัวนี้เจอไหมหาตรงนี้นะ รู้สามรู้หมดแล้ว หาหนึ่งรู้แล้ว ไม่รู้หนึ่งไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้ S ต้องไหมไม่รู้ S เด็กๆครับ สูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม สูตรที่สี่นี้ขาดตัวไหนไปครับ ในในตัวละครห้าตัวของเรา ขาดตัวอะไรไป ในห้าตัวนี้
T ค่ะ
T
ขาด T T ไม่มีเนาะ เด็กๆครับ อันนี้ขาดอะไรครับ
V ค่ะ
ขาด V ไม่มี V ครับ อันนี้ขาดอะไรครับ
A ค่ะ
ขาด A เก่งมากครับ และนี่คือขาดอะไรครับ
S ค่ะ
เอส
S ค่ะ
S ถูกต้องขาด S เนาะ ซึ่งตอนนี้ปัญหาของครูไผ่เนี่ยนะครับ เข้าใจว่าเราขาด S ถูกต้องไหมฮะ จริงไหม ปัญหาของเราตอนนี้คือเราขาด S ถูกต้องไหมใช่ไหมเราขาด S เนาะ เราก็ต้องใช้สูตรที่มันแมทช์กันก็คือสูตรนี้ใช่ไหมเพราะมันขาด S เช่นเดียวกันลุยเลยนะ เราก็เลยได้ว่า V เท่ากับ U บวก เอ ที เด็กๆครับ V ได้เท่าไหร่ครับ ไม่รู้ครับ U ได้ศูนย์ครับ A ได้สอง T ได้เท่าไหร่ครับ ได้ห้านะครับ V ก็เลยมีค่าเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า เอ้ยไม่ใช่โทษโทษโทษ ห้า สอง เท่าไหร่ครับ สิบ ครับผม หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที นี่คืออะไรครับ ความเร็วที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ ตอบสิบนะครับ โอเคไหม เข้าใจเนาะ ไม่งงมากนะครับนะ ตอบสิบนะครับข้อนี้ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ แล้วมันก็จะมีปัญหาเดียวกันเลยนะครับนะ ก็คือเขาก็จะมาถามในข้อต่อไปเลยว่ายังไงครับ มันจะเคลื่อนที่ด้วยอ่านี่นะ ทั้งหมดนี้นะ อ่ะเดี๋ยวครูขอก๊อปเลยก็ได้นะครับ ทั้งหมดคือเหมือนกันหมดเป๊ะเลยนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะ อ่ะปึ๊บแป๊บนึงนะฮะ โอเคนะ ทีนี้จากคำถามเดิมนะครับ ตอนนี้เขามาในม่านใหม่นะครับ เขามาในม่านใหม่ เขาถามว่าจงหาอะไรครับ ระยะทางนะครับ อ่า ถ้าถามระยะทาง แล้วระยะทางเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่ไหมระยะทางเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้สูตรไหนก็ได้ใช่ไหมที่มีระยะทางผมใช้สูตรที่สองเลยไหมนะครับ เราใช้ตรงนี้ได้หมดเลยนะใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะก็คืออะไรครับ s เท่ากับอะไร u บวก v ส่วนสองคูณ t นะครับ u ได้ศูนย์ v ได้เท่าไหร่ครับเพิ่งได้มาได้สิบเห็นไหม บวกกันหารสองเนาะ t ได้เท่าไหร่ครับ t ได้ห้าครับ โอเค ตรงนี้เท่าไหร่ครับ นะถ้ามองดูแล้วนะฮะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าอ้าวง่าย ตรงนี้ได้สิบหารสองได้ห้า ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า โอเคไหม แล้วเราก็จะได้ออกมาตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าเมตรนั่นเองนะครับโอเคนะมันเป็นคำถามต่อเนื่องนะมันมีสอง สอง สองข้อนะครับ โอเคนะ ข้อตะกี้นี้โอ้โหหนักกว่าเดิมครับถูกแค่แปดคนผิดสามสิบสี่เลยนะครับนะ โอ้โหอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษที ตะกี้ตะกี้ตะกี้ถูกยี่สิบเอ็ดผิดยี่สิบเอ็ดนะฮะถูกยี่สิบเอ็ดผิดยี่สิบเอ็ดเลยนะ โอเคนะครับ อ่ะต่อเลยนะ ข้อนี้คือคือโหดจริงครับข้อนี้คือผิดแบบ เละเทะเลยนะครับนะ ดูแล้วก็ แอบรู้สึกผิดหวังเล็กๆนะครับถูกแปดคนผิดสามสิบสี่เลยนะครับเขาบอกว่าเริ่มเดินทางจากหยุดนิ่งนะด้วยความเร่งเท่านี้ถามว่านานห้าวินาทีจะมี ระยะเท่าไหร่อ้าวไม่ใช่สิข้อนี้เฉลยไปแล้วนี่เนาะ โอ้ข้อนี้แหละที่ที่ผิดเยอะข้อนี้นะระยะทางนี่นะครับ แต่มีข้อที่ผิดเยอะกว่านั้นครับคือข้อนี้ครับโอ้โหเขาบอกว่าเริ่มเดินทางจากหยุดนิ่งด้วยความเร่งสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองนานหนึ่งวินาทีจากนั้นคงความเร็วนั้นไว้สี่วินาทีจงหาระยะทางในการเคลื่อนที่ทั้งหมด ข้อนี้ถูกแค่หกคนนะฮะถูกแค่หกคน น้อยจริงๆครับนะฮะอ่ะมาครับ อ่ะโจทย์เขาว่าอย่างนี้ครับ โจทย์เขาว่าอย่างนี้นะฮะ เขาบอกว่า มีอะไร เริ่มเดินทางจากหยุดนิ่งใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอขอพิมพ์แล้วกันนะ ครับ โอเคนะฮะเริ่ม เริ่ม เดินทาง เดินเดินทางนะฮะ เริ่มเดินทาง จากหยุดนิ่ง ใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยความเร่งใช่ไหมฮะ ด้วยความเร่งนะ สอง อันนี้ขอเดี๋ยวเว้นหน่วยนะ นานหนึ่งวินาที นะครับประมาณนี้นะเขาบอกว่า โอเค นานนานห้าวินาทีขอโทษครับ นานห้าวินาที นะครับ แล้วเขาบอกว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเค โอเคไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งวินาทีถูกแล้วขอโทษทีนะฮะ โอเคประมาณนี้ ทีนี้เขาถามว่าจากนั้นคงความเร็วนั้นไว้สี่วินาทีนะครับ จากนั้น นะฮะ คงความเร็ว นั้นไว้ สี่วินาทีนะ นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับนะจงหาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ทั้งหมด อ่ะ จงหาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ทั้งหมดนะอ่ะมาครับ โอเคประมาณนี้นะ มาลองดูครับข้อนี้ครับผิดเยอะมากครับข้อนี้เดี๋ยวผมเอาเอาไปออกกลางภาคอีกรอบดีกว่า นะครับผิดเยอะดีสะใจนะครับนะ โอเคครับ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองตรงนี้นะครับนะอ่ะ คืออย่างนี้ครับมีรถคันหนึ่งเห็นไหมวิ่งไปบนถนนเนาะ รถคันนี้เนี่ยนะครับ เขาเป็นไงครับเร่งเครื่องมอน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 เห็นไหมฮะ ไปแค่ตรงนี้ แล้วก็ไงครับหลังจากนั้นสี่วินาทีเขาก็ยังคงเคลื่อนที่ต่อ แสดงว่าการเคลื่อนที่ของเขามีกี่ช่วงครับสองช่วงคือช่วงนี้นะครับ กับอีกช่วงหนึ่งคือช่วงนี้ ใช่ไหมประมาณนี้นะครับนะ ก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับนะเรามาคิดช่วงสีเหลืองก่อนนะครับทุกคน ช่วงสีเหลืองมี U S T A V ครับ ช่วงสีเหลืองมี U S T A V ครับอ่ะช่วยหน่อยครับ ทำไงดี มีแบบนี้นะ ทีนี้ดูนิดหนึ่งครับช่วงสีเหลืองของเราก็คือ ก็คือเดี๋ยวครูไฮไลท์ให้ นะครับก็คือแบบนี้ อ่ะถามหน่อยครับ ช่วงสีเหลืองของเราครับ U เท่าไหร่ครับทุกคนช่วยตอบผมหน่อยครับ U เท่าไหร่ครับ
ศูนย์ครับ
ศูนย์ครับเริ่มเคลื่อนที่จากจุดนิ่งนะครับ นานหนึ่งวินาทีที่ใส่ตรงไหนดีครับ
ทีครับ
T เนาะ T ได้หนึ่งวินาทีใช่ไหม อ่ะต้องมีอีกตัวไหมรู้สามหาหนึ่งไม่รู้หนึ่งรู้อะไรครับอีกตัวหนึ่ง
ความเร่งครับ
ดีค่ะ
เร่งได้สองใช่ไหมสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองโอเคถ้าผมฟังให้ดีถ้าผมจะหา S ผมต้องตัดอะไรทิ้ง ผมต้องตัด V ทิ้งใช่ไหม ตัด V ทิ้งสูตรไหน สูตรนี้ใช่ไหมสูตรที่สาม S เท่ากับ ut บวกสี่ สอง at กำลังสองอ่ะลองดูนะ เราก็มาลองหาดูนะครับนะ เราจะถามเห็นว่า S เท่ากับ ut บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง S u ได้ศูนย์ คูณตรงนี้ก็ได้ศูนย์ไปเลย หนึ่งส่วนสอง a ได้ สอง t กำลังสอง นะ S ก็เลยมีค่าเท่าไหร่ครับหนึ่งเมตรเนาะ ก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งเมตร ระยะที่เขาเคลื่อนที่มาตรงนี้นะหนึ่งเมตรนะครับนะ ทีนี้หา v บ้างอ่ะตรงนี้เราได้แล้วนะตรงนี้เราได้แล้วนะเราได้มาเท่าไหร่ครับหนึ่งเมตรอ่ะเดี๋ยวเราเขียนเป็นปากกาสีนี้ ครับเราได้มาหนึ่งเมตร ครับเราเพิ่งได้มา หา v ไหมหา v หา v มีสูตรเยอะแยะเลยเนาะ v เท่ากับอะไรครับ u บวกอะไรครับ at ใช่ไหมฮะ v เท่ากับ u u คือศูนย์ใช่ไหมฮะ u คือศูนย์ บวก a a คือสอง t t คือหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งได้สอง นะครับบวกศูนย์ได้สองก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นตอนนี้ความเร็วคือสองเมตรต่อวินาทีถูกต้องไหมครับ อะไรประมาณนี้ ทีนี้ณตรงนี้เนี่ยความเร็วของเขาเป็นเท่าไหร่ครับศูนย์ แล้วเขาก็อะไรครับเร่งจนความเร็วของเขาเป็นเท่าไหร่ครับ สอง หลังจากนั้นความเร็วสองนี่เป็นไงครับจะอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเขาคือเขาคงความเร็วไว้อะครับ สอง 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 สองนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะเขาคงความเร็วในช่วงนี้กี่วินาทีครับ
สี่ครับ
สี่วินาทีโอเคไหมคือเขาไม่ได้แบบเปลี่ยนความเร็วสองนี้เลยนะฮะตลอดสี่วินาทีนี้ เขาให้มันเป็นสอง สอง สองตรงนี้ไปหมดนะครับ เราจะเห็นว่า part สีเขียวเนี่ยครับโซนสีเขียวเนี่ยนะมันเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นะ ด้วย ความเร็วคงที่ ความเร็วคงที่นะ เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีคำสองคำเนาะคือความเร่งคงที่ ความเร่งคงที่คือมี A นะครับแต่ความเร็วคงที่เนี่ย ไม่คือไม่เพิ่มเลยนะสอง สอง สองตลอดใช้สูตรว่า v เท่ากับ s ส่วน t ครับสูตรเรียบง่ายมากอย่าไปใช้ห้าสูตรนั้นนะ เสียเวลานะครับนะใช้สูตรนี้เลยนะครับโอเค v มีค่าเท่าไหร่อ่ะเรามาลองดูนะ v มีค่าสองครับ s มีค่าเท่าไหร่ครับไม่รู้ครับผม เวลามีค่าเท่าไหร่ครับสี่ครับ เราก็เลยเอา part ใช่ไหมฮะ ที่เป็นตัวหารนะครับที่เป็นตัวหารตัวนี้นะ ฟาดขึ้นมาคูณกับสองตรงนี้ s ก็เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับแปดเมตร โอเคไหมแปดเมตร เนาะแปดเมตร ใช่ไหมฮะเป็นแปดเมตรนะครับถึงตรงนี้แล้วมันก็ทำให้เราได้ว่าอ๋อโอเคครู งั้นระยะที่อยู่ใน part นี้ใช่ไหมครับคือรถเคลื่อนที่ไปได้เท่าไหร่ครับแปดเมตร ใช่ไหมครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าอ้าวครู แล้วรถมันเคลื่อนที่ไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่ S รวมเป็นไงครับ S รวมก็คือหนึ่งเมตรบวกเท่าไหร่ครับบวกแปดเมตรคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ครับเก้าเมตรนั่นเอง นะเก้าเมตรนั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่คนถูกน้อยที่สุดเลยนะครับนะแต่ใครที่ถูกเดี๋ยวผมขอให้คะแนนพิเศษนะครับ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับนะ โอเค นะฮะประมาณนี้นะครับ โอเค ได้แล้วนะได้แล้วนะอ่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า ตอนแรกเราเริ่มเดินทางจากหยุดนิ่งด้วยความเร่งคงที่สองเมตรต่อวินาทีกำลังสองนานหนึ่งวินาทีโจทย์เดิมครับโจทย์เดิม จากนั้นคงความเร็วไว้สี่วินาทีจงหาความเร็วเฉลี่ย โจทย์เดิมเลยเดี๋ยวขอก๊อปแป๊บหนึ่งนะครับโจทย์เดิมเลยนะ อันนี้คือระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ใช่ไหม แต่ข้อนี้นะครับข้อนี้คือ ไม่ใช่ละเขาถามว่าจงหาความเร็วเฉลี่ย จงหาความเร็วนะฮะเฉลี่ย มาครับ ตอนนี้เครื่องมือที่ผมมีเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มเลยครับ ตรงนี้เราก็จะพบว่า เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะ ความเร็วเฉลี่ยคือ v average นะครับ มันคือ S all ส่วนด้วย T all ที่เราพูดไปแล้วเนาะ S all คืออะไรครับผมก็คืออการกระจัดทั้งหมดใช่ไหมหรือว่าระยะทางทั้งหมดก็ได้นะครับ การกระจัดทั้งหมด ใช่ไหมครับ หารด้วยอะไรครับหารด้วยเวลาทั้งหมด หารด้วยอะไรครับหารด้วยเวลาทั้งหมด นะครับ ซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์ดูนะครับถ้าเรามาวิเคราะห์ดูนะเราจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับว่าว่าการกระจัดทั้งหมดเนี่ยก็คือเรานับยังไงการกระจัดทั้งหมด เราดูจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนที่ แล้วก็ดูจุดสุดท้ายของการเคลื่อนที่ ใช่ไหมครับ นี่คืออะไรครับ start ใช่ไหมครับนี่คือ end ใช่ไหมฮะ แล้วเราจะลากระหว่างจุดนี้ไปจุดนี้ เราก็จะได้อะไรครับ S มีหมวกออกมานี่คือระยะทาง ขอโทษครับการกระจัดทั้งหมดก็คือเท่าไหร่ครับเก้าเมตรใช่ไหมเก้าเมตรเราก็จะเอามาใส่ตรงไหนครับตรงนี้เนาะเก้าเมตรนะครับ เวลาทั้งหมดนะครับนะ เวลาทั้งหมดคืออะไรครับ ตรงนี้ใช้เวลาหนึ่งวินาทีตรงนี้ใช้เวลาสี่วินาทีมันก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งบวกกับเท่าไหร่ครับบวกกับสี่ใช่ไหมฮะก็คือเก้าตั้งหารด้วยห้าใช่ไหมครับ ถ้าเอาเก้าตั้งหารด้วยห้าได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปด ครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าความเร็วเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปด เมตรต่อวินาทีนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ